จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ
ป้าแตนเป็นยังไงนอกคือด้านมา
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
ครับ
หรือว่าหอดกับหาทุ่มค่ะ
อ่า
ค่ะ
ครับเออโอ้อยากถ่ายรูปน้ำอยากถ่ายรูปน้ำมามาเอาหันหันหัน
คน
เอาเอามามา
ถ่ายคลิป
อ่ามา
FC ขอถ่ายรูปกับป้านะคะ
เอาเอาเสียเอาถ่ายถ่ายรูปเอาถ่ายรูปเอา
มายากเลย
เอามาถ่ายรูปให้
มาไม่ยากหรอกค่ะ มาง่าย
เอาเอาป้าแตนมายืนตรงกลางกลางๆให้เพิ่นถ่ายรูปนะเอาพอได้เอากล้องมาเอากล้องมา
กอกคุณเด้อ
เอากล้องมาให้ให้หนิงถ่ายให้เอากล้องมาเอาโทรศัพท์มาถ่ายให้เอา
อ่านี่นะคะ FC
เอาเอาถ่าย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 
FC จากไหนคะเนี่ย
ถ่ายละเอาเร็วเร็วถ่ายเออเอา
อ่า
ถ่ายถ่ายให้ถ่ายให้ไปถ่ายให้
พี่ทนายรบกวน อ๋อ
นะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาเร็วโอ้ยน่ารักเหรอ
FC FC จากไหนคะเนี่ยถ่ายรูปกับป้า
ขออนุญาตนะครับถ่ายรูป
วานอนวานอน
วานอนนะคะ
จะเงาหันหมดหน่อย
หนึ่งสอง
เราลำรวยเราก็ใหญ่ตัวเนาะ ครับอ่ะ
อ้าว กล้องใครคะ
เอาถ่ายเพิ่นเนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาถ่ายเพิ่งให้ถ่ายแล้วนะคนที่ถ่ายแน่มาถ่ายเอาถ่ายเลยถ่ายเลย
คนละค่ะคนละค่ะ
โอ้อบอุ่นมากนะฮะตอนนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็
ที่
คึกคักค่ะ
วานอนมาเยี่ยมเลยป้านะคะ
มาเพื่อเยี่ยม
หน
ยานอนวานอนวานอน
ึ่ง
มานะคะ เมื่อวานนี้เรารอถึง
พี่น้องชาววานอนนิวาสนะครับชาววานอนมาจากจำปาดงบ่ครับจำปาดงเจ
สี่แยกสามแยก
โอเค
เอา
เอาค่ะ
มาเยี่ยมให้กำลังใจ
ได้ค่ะโอเค
เออ
จ้า
น่ารักมากนะ เอาไปเอา
ง่ายง่าย
ถ่ายถ่ายเอาบุหรี่ถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเสียงเอาเสียงปูลงก่อนน้องค่อย
ขออนุญาตเออ
โอ้ย
เอาเป็นวิดีโอเดี๋ยวนะกลับอันไหน
ดีใจมากป้าแตนมาแล้ว
ลุงพลติดงานอยู่นะคะ
ถ่าย วิดีโอกลับอันไหนอะคะอ๋อ
พอดีว่าตอนนี้คุณลุงทำงานอยู่เนาะนะฮะก็เลยไม่ได้มาถ่ายรูปด้วยนะครับ
นั่งรอตั้งแต่เมื่อกี้แล้ววันนี้ก็มา
ค่ะ
ผู้หญิงสุดยอดนะวันนี้
ดีค่ะ
ตกลงมาเป็นตากล้องเลย
เป็นตากล้องค่ะ เป็นตากล้อง
อบอุ่นไหมครับ เที่ยวนี้มาอบอุ่นมากเนาะ
อบ อบอุ่นค่ะ อบอุ่น อบอุ่นมากค่ะ
เออมาอีกแล้วนี่เออ
อันนี้ค่ะ FC FC มาถ่ายรูปขอถ่ายรูปกับป้านะคะ ความอบอุ่นเกิดขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้หลังบ้านทนายถ่ายดีกว่ามือจะไม่สั่นเท่าผมผมจะมือสั่น
มือ
ฝากครับหลังบ้านทนายถ่ายเพราะมือผมสั่น
เออวันนี้
เอาไปเอาตัวเล็กเข้ากลางเลยไหมตัวเล็ก เออเออมามามาเออยิ้มสวยๆนะลูกตัวเล็ก
ตากล้องเป็นตากล้องรับเชิญนะวันนี้
เป็นตากล้อง
อ่าโอเคแต่กล้องรับเชิญด้วยค่ะมื้อนี้ ความอบอุ่นเป็นไงบ้างคะเมื่อคืนนอนไหนเนี่ย
เมื่อคืนนอนรีสอร์ทตรงวานอนครับ
อื มอบ
หลังบ้านไปนอนไหนครับ
ก็รีสอร์ทเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับผมไปที่หลัง
อบอุ่นไหมคะ
ไปหรอก
อบอุ่นไหม
อบอุ่นมาก
เนาะ
ตื้นตันด้วย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งขึ้นนะเดี๋ยวนี้
ไม่ใช่อบอุ่นธรรมดาตื้นตันเนี่ยมันโอ้โห
นี่ให้กำลังใจตลอดเลย
ค่ะ ขอบคุณนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว เห็นทำคลิปน่ารักชอบเข้าไปดูเวลา
เรื่อย เรื่อยๆค่ะ ก็ตามนั้น
ทำแต่ของกินน่ะ
ใช่ชอบ
แต่ขนมทำแต่ของกินทำแต่กับข้าว
แม่บ้านแม่บ้านแม่เรือน ก็หลังบ้านเลยครับ
เราชอบเราชอบทำกันดึกๆก็
เรานี่ไปส่อง
ดูกลัวอ้วนแต่กินกันดึก
ชอบทำกับข้าวแล้วก็ชอบเข้าไปเก็บผักในสวนเนาะหนูหนูดูนะคะ
เออ
หนูติดตาม
ๆค่ะก็ <laughs> ก็เลยมันเป็นแบบธรรมชาติของเราอะค่ะ ก็
มีความสุขดีเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ มีความสุข
เหมือนกันค่ะ
มีความสุข
ชอบทำอาหารชอบเก็บผักหลังบ้านเหมือนกันเลย หนูก็ชอบทำกับข้าวค่ะ
ค่ะ ก็คงได้เจอกันเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้
ตอนนี้มากี่วันครับ
กลับกลับวันนี้ค่ะ
อ้าวแล้ววันไหนมาอีก
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนมาเนาะ
ค่ะ สิ้นเดือน โอ้ยยี่สิบหกนี้เราเจอกันที่ศรีสะเกษนะคะ เป็นพระป่าพระป่าของหลวงปู่
อ๋
ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ
ไปกันไหมเนี่ย
โอเคค่ะได้ยิน
ถ้าลุงไปคงไปหมดแหละครับ
ได้ยินลุงบอกว่าจะพาไปอยู่
ไปกันหมดเลยค่ะเนาะ
ใช่ไหมคะ ก็เจอกันที่นู่นอีกทีนะคะ
ครับ แล้วสามสิบก็เจอที่มุกดาหาร
อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ
วันนั้นอะวันนั้นวันนั้นที่เอาพริกเข้าไปให้แล้ว เราไม่มีใครอยู่ก็เลยออกมา
ที่ไหนคะ
อ่าที่อยู่มินบุรีไง
อ๋อ
ไปหาหลังบ้านที่
คือคือบอกตรงๆนะ บางทีเราก็ไม่อยู่บ้านกัน บางทีหนูก็ออกไปทำงานข้างนอกเหมือนกันค่ะ บางทีก็อยู่บ้าน
เข้าไปแล้วไม่เจอก็เลย
ใช่ไหมต้องขอโทษด้วยนะคะ
ออกมา
เพราะว่า <laughs> อย่างคุณลุง FC อ๋อที่ลูกเขาเป็น FC นะคะ ที่ที่ว่าไปขอความช่วยเหลือนะเนาะแกก็ไปสองรอบสามรอบกว่าจะเจอเราบางทีเด็กๆก็คือต่างคนต่างทำงาน
อยู่ใกล้ๆกันไงที่อยู่มีนบุรีเอ่อรามอินทราร้อยยี่สิบห้า
ใช่ไหมคะ อ๋อ คือแต่เห็นบ้านแล้วเนาะ
เห็นแล้วไปแล้วไม่เจอ
ปู่ก็อยู่หน้าสวนเราใกล้ๆ ถ้าวันหลังไปไม่เจอหลังบ้านก็แวะหาปู่ได้นะคะ
ค่ะค่ะ
แต่ปู่ก็ไม่ค่อยอยู่เหมือนกันเพราะว่าติดกิจเหมือนกันติดนิมนต์ไปลูกศิษย์เยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ ใกล้กัน
และนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
มาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยขับรถมาถึงที่นี่ตอนเช้าก็ได้ไปดู
อืม
เลย
ก็แล้วก็ตามมาใช่ไหมคะ เอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ก็วันหลังเดี๋ยว แต่จากนี้ไปถึงต้นเดือนนี้น่าจะไม่อยู่บ้านเลยนะ
ใช่ใช่
น่าจะออกเข้าไปก็
ที่ที่จะ
ถ้าถ้าถ้าเจอคนงานส่วนมากคนงานก็จะอยู่ที่สวน
อืม
แต่คนงานก็คือแบบคนเผินไม่รู้จักใครน่ะเนาะ
ให้ให้ให้ดีเดย์ถือไปก่อน
เผินเผินไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะไรอย่างนี้เผินก็จะบอกไม่อยู่บ้านอย่างเดียวอะค่ะ
กี่อัน สิบอัน
บอกเดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะ ถ่ายคลิปอะไรนะ
อ๋อ
ไม่ค่อยมี
เมื่อก่อนไม่กล้า
สิบ
เวลา
พูดใช่ไหมเดี๋ยวนี้พูดเก่ง
อันน่ะเต็มเลยนะของในรถมีเต็มเลย
เราก็ไม่กล้าพูด
ความความไปเถอะๆไปได้ได้
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเอารถมาจอดนี่เอาวางไว้แถวนี้แหละ
จ้าขอบคุณค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันที่กรุงเทพค่ะ
เออเดี๋ยวรถมาจอดเดี๋ยวรถมาจอด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนนี้นะคะเนาะ
รถอยู่นู้น
ค่ะ
บรรยากาศนะคะ
โอเค
บรรยากาศ
ไปมาไปมามาก็มาถ่ายอะค่ะ หลังบ้านท่านทนาย
โอเค
แล้วก็พี่น้องเรานะคะเนาะ
แล้วจะรู้ password ไหม
อืม
โอ้โหต้องหาเบอร์โทรอีกจะหาไหมเอาไม่ไม่ไม่พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน
ตอนนี้คือบรรยากาศตอนนี้นะคะ
เอาชื่ออะแตนป้าแตนครับ
FC จ๋า
จ้าอ่าหวย
แจก
แจกให้ยัง
ไม่เอาให้ป้าแตนไปแจก
พูดนะเคยอยู่ด้วยกันมันยุ่งนะ
เอาอันนี้เราฝากป้าแตนนั่นแหละ
จ้าจ้าโอเค มาก เดี๋ยว
เขาบอกว่าตกลงไม่เคยอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมเราอ่ะก็ไม่เคยอยู่ด้วยกันนั่นผิด
พี่วัด
เอ้าทำไมกล้องจับด้วยแบบนี้ผมเสียหายนะครับโอ้โหอย่าให้นี่พูดแบบนี้
อ่า
ผมเป็นผู้ชายนะ
ใช่ไหม
เสียหาย
เสียหาย
อ๋อไม่เสียหายหรอก คุณมีเบอร์โทรฉันไหม
ไม่มี
แล้วเธอสองคนเนี่ย
แล้วเบอร์โทรเขาจะมาอยู่กับผมได้ยังไง
ฮะ พี่วัด
เออ
ดูเธอสองคนสิ
ทำไม
อายุเท่ากันนะเนี่ย
ไหนแล้วคุณไม่เท่ากันเหรอ เออ แล้วที่อย่าพูดแบบนี้เดี๋ยวผมแก่เท่าพวกคุณ
น่า
ไม่เอา
ไม่ยอมแก่จันหอมยอมรับว่าแก่
ไม่แก่
แต่พี่วัดไม่ยอมรับ
ไม่แก่หรอกครับผมจะแก่ได้ไง
ตัวเอง
เออ
บอกว่าไม่แก่ ยังหนุ่มอยู่เสมอ
โน่นถามว่าเขาแก่หรือเปล่า
อ๋อนั่นเหรอ
เออ แก่ไหม
เรียกพี่ได้ไหม
พูดดิพูดพูดดิพูดดิ
แก่ไหมคะ
ไม่ยังยัง เออ
รอ
โกรธตายแล้วถ้าบอกว่าแก่เนี่ย เออ พูดผิดมือเนาะ เออ
อาจันหอม Channel เด้อนะคะ
แก่ที่ยังตัวเองอ่ะโอ้โหงั้นเหรอผัวฉันยังเด็กอยู่เลยเขาบอก
ยังไม่แก่หรอก
ใช่ไหม
ค่ะอายุฝากไว้ที่
ใช่ไหม
เป็นภาพ
แฟน
โอ้โห
บรรยากาศรอบๆนะคะในขณะนี้นะคะสำหรับคลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลขอลงไว้แค่นี้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องบอกเขาก็ได้.